น้ำจะลดไวมาก เราก็จับท้องดูถ้าท้องเขาเหลว เราจะรีดได้ไม่นานลงมันลงไวมาก ถ้าท้องแข็งจะรีดยากกว่ากัน ก่อนอื่นนะคะ ให้ลูกค้า เดี๋ยวก่อนค่ะอ้าปาก ใช้สองมือนี้นะคะ กด ใช้สองมือกดลงไปไม่ต้องแรงมากนะคะ นับ1 ถึง 10 1 2 3 4อ้าปากนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วเราก็ ถ้าเขามีลมเขาจะเลอออกมา ถ้ามีมากเขาก็อาจจะผายลมออกมา ไม่ต้องตกใจ เราจากสะดือนะคะ เราจะทำการเปิดสะดือ จากสะดือ1นิ้วเราวัดนะคะ1นิ้วนี่นะคะ เอานิ้วชี้วัด1นิ้ว แล้วก็ใช้มือกดลงไปค่ะ พี่แขกข้างขวาค่ะ นับ1 ถึง 5 1 2 3 4 5 4ทิศนะคะ รอบสะดือ4ทิศ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เราเรียกว่าเปิดประตูลง แล้วกดไปที่สะดือค่ะ 1 2 3 4 5เสร็จแล้วขอ perfuming หยดไปรอบสะดือเลย แล้วก็ทา ใช้มือนะคะ มือกำแบบนี้ค่ะ เราจะนวดเบาๆนะคะ อย่ากดแรงเดี๋ยวซี่โครง ตรงซี่โครงอย่าไปยุ่งกับเขาเดี๋ยวซี่โครงหัก ตามเข็มนาฬิกานะคะ วน ให้สังเกตนะคะว่าท้อง ถ้าท้องเริ่มนิ่ม ตามเข็มนาฬิกานะคะ เราวน ถ้าท้องเริ่มนิ่มแล้วตัดเวลานะ แล้วก็ใช้มือสองข้าง พี่แขกเดี๋ยวค่ะมือขวาออกนิดนึง ด้านข้างนี้นะคะ เราจะมีเอวขึ้นมาทันทีเลย เราจับท่อน้ำทิ้ง ท่อน้ำทิ้งน้ำเหลืองก็คือที่สะดือ เราใช้มือค่ะ จับจากข้างหลังเลยนะคะ เบาๆ เจ็บไหมคะ เจ็บก็บอกไม่เจ็บ
การรีดต้องอาศัยความชำนาญต้องระวังซี่โครงข้างด้านข้างด้วยนะคะ ไม่งั้นจะเกิดการอักเสบ
อันนี้พูดได้เมื่อกี้เนาะอันนี้พูดได้
ดูท่าพี่ตุ๊กตาดิ
พี่ตาพูดอยู่คนเดียวนะพูดได้พี่จ๋าพูดได้
สักพักหนึ่งนะคะ จับมันเหลวแล้ว ใช้ส้นได้ใช้ตรงมือนี้ค่ะ ใช้ตรงมือนี้ เรียกส้นมือ
ส้นเท้า ส้นเท้า
อย่าหัวเราะเดี๋ยวตกนะ ใช้ตรงนี้นะคะ อุ้งมือด้านนี้ค่ะ เราอยู่ตรงท่านี้ เราจับเลยนะคะ สองมือ รีดนะคะ ใช้กด รีดปื๊ด มาทิ้งที่สะดือ
การทำแบบนี้นะคะ ผอมทั้งคนทำและคนถูกทำค่ะ
เราดูจังหวะนะคะมา ต้องแบบว่าถ้าเป็นจังหวะเนี่ยเราจะไม่รู้สึกเหนื่อย
ตุ๊กตาคะเดี๋ยวเราโชว์แค่ข้างเดียวเนาะให้เอวแหว่งข้างเดียว
ได้ <laughs> อ่า แล้วก็แผ่นกัวซา มีไว้พี่มีขายนะติดต่อได้ ใช้แผ่นกัวซานะคะลูดจากตรงนี้ค่ะลงสะดือ แต่เขาบอกว่าต้องเป็นเขาควายนะคะมีด้ามจับ รีดลงสะดือค่ะ แล้ว ตรงนี้เราจะลงหัวหนาว รู้จักหัวหนาวไหมคะ รีดให้สุดนะคะเดี๋ยวหัวหนาวบวม ถ้าใครอยากเพิ่มหัวหนาวก็ รีดเหมือนกัน หนึ่งนิ้วเหมือนหนึ่งนิ้วเหมือนกัน
อันนี้บันทึกไว้ใช่ไหมคะอันนี้บันทึกไว้ใช่ไหมคะ
หนึ่งนิ้วเหมือนกันนะคะจากหัวหน่าวตรงนี้นะคะ หนึ่งนิ้วเราใช้รีด10 ครั้งหนึ่งสองสามสี่
ป้าปาก็จะเน้นลงหัวหนาวทุกวันค่ะ
เน้นให้ป้าจ๋าค่ะ
ตั้งคณะตลกได้ค่ะ
ไม่ค่ะของเรากระชับสัดส่วนทุกส่วนแต่มีบางส่วนเราไม่กระชับค่ะมีแต่ฟูขึ้นค่ะ
มีการพูดย้ำนะว่าของเรา
มีเปล่านะ
พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะเห็นภาพนะคะยังไงบ้างคะพี่ตุ๊กตา
เดี๋ยวเราจากลง
มองอย่างนี้เห็นชัดมากเลย
ใต้สะดือนะคะใต้สะดือลงหัวเหน่าจากตรงนี้ใต้ซี่โครงนะคะจากใต้ซี่โครงรีดลงไปที่สะดือเพราะ ท่อน้ำทิ้งอยู่ตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราทำการปิดเมื่อกี้เราเปิดขึ้นมา เราเปิดขึ้นมาแล้วเราจะทำการปิดแต่นี้คือการ ท่าเด็ดคือการตัดไขมัน ตัดไขมันนะคะ ตรงนี้เราจับเห็นซี่โครงไหมคะ เราจับซี่โครงเอามือตั้งอย่างนี้นะคะ จากซี่โครง เราจะรีดเลาะมาที่ข้างซี่โครงนะคะ แล้วก็ลูดลงมาถึงหัวเหน่านี่คือเราตัดไขมัน
เหมือนรูปดอกบัวค่ะอย่างนี้ค่ะแบบปึ๊บแล้วก็มาอย่างนี้ค่ะ
ลงมาที่หัวเหน่าค่ะใต้
อย่างนี้ค่ะรูดอย่างนี้ค่ะ
สะดือ
ปึ๊บแล้วก็ลงมาที่ตรงนี้ค่ะ
เราตัด3 ครั้งนะคะ พี่เชื่อว่าทุกคนอ่ะ มีบางคนก็มีเทคนิคดีๆช่วยแชร์กันได้ค่ะ อย่างโปรเอมาก็เก่งอะค่ะ เก่งหลายคน เสร็จแล้วนะคะเมื่อกี้เราเปิดใช่ไหมอีก3 ครั้งแล้วก็ปิด ปิดก็คือ1 นิ้วรอบสะดือ4 ทิศนะคะ
ถือว่าไม่ค่อยใช้แรงมากนะคะเป็นการที่แบบ save แรงมากๆเลยแล้วก็ กระบวนการหรือขั้นตอนค่อนข้างที่แบบ
ค่ะ
safe
ค่ะ ข้างสะดือค่ะข้างสะดือเอานิ้วเราวัดจากสะดือเนี่ย1 นิ้ว ถ้าทำเองนะคะแนะนำนอนดูทีวีค่ะแล้วก็ทำไปมันจะเพลิน แล้วเราทำได้นานแต่พุงนี้ก็ถ้าใครพุงหนาๆก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะทำได้นาน
มาเข้าคอร์สกับโปรตุ๊กตาได้ค่ะที่อ่างทอง ได้ค่ะ โอเค เห็นชัดมองอย่างนี้รู้เลยค่ะ ข้างเดียวเดี๋ยวค่อยทำข้างนอกต่ออีกก็ได้ข้างหนึ่งหน้าห้อง
พี่ตุ๊กตาตอนรีดอ่ะใช้เวลานานแค่ไหนรีดด้วยแผ่นโปรไซด์
อ๋อ
ข้างบนข้างล่างเมื่อกี้
รีดนะคะจากตรงนี้มา
ลองจับ
นับ10ค่ะ เนี่ยรีดลงมา
โอ้ข้างนี้ถนัดเลยข้างนี้แน่นเลยเอวจะเว้าขึ้นไป
สมมติว่าที่สะดือนะคะ จับเนี่ยนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขยับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขยับไปเรื่อยๆแล้วก็จากพุงที่สะดือเนี่ยแล้วก็10ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเวลาทำที่ข้างด้านข้างจะถนัดที่สุดก็คือนอนตะแคงข้างรีดเข้านี่ใกล้ที่ไหนรีดลงที่นั่น รีดลงไปที่ตรงหัวหน่าวอย่างที่บอกแล้วก็รีดเข้าสะดือค่ะ แค่นี้ ที่ทำ เต็มที่เลยคือทำโชว์ตามที่เปิดศูนย์ ให้กับ น้องๆนะคะ อย่างน้อยอ่ะ2 นิ้วที่ลด เราทำโชว์เลยค่ะทำโชว์เลยให้เขาซื้อสินค้าแล้วก็โชว์เดี๋ยวนั้นลดลงค่ะ2 นิ้วมันเป็นอะไรที่แบบว่า ขายดีมากตัวนี้ค่ะ
หนึ่งไม่ใช้แรงมากปรบมือให้ทั้ง3ท่านด้วยค่ะ ประสบการณ์ของผู้ทำจริงแล้วก็ลงมือจริงแล้วก็เปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะดังนั้นนะคะก็คืออย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้เราทำที่แขน ง่ายๆเลยค่ะพอเราทำขาแล้วก็แค่ทำย้อนกลับมา หลักการคล้ายๆกันแค่เราย้อนแล้วก็บิดแล้วก็ย้อนเข้ามาที่บริเวณช่วงขาหนีบเพราะว่ามันก็คือเป็นท่อน้ำทิ้งของขาน้ำเหลืองนะคะ ดังนั้นเนี่ยทุกคน